อาเมน ขอบคุณและสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ 1-2 โคนิกาเอสรา นะเฮมยาและเอสเทระ ขอบคุณพระเจ้าสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์ที่10นะครับ หัวข้อของสัปดาห์ที่10ประเด็นสำคัญที่เป็นศูนย์กลางของหนังสือเอสราและนะเฮมยาซึ่งเป็นหนังสือแห่งการฟื้นฟู ความเป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสมซึ่งอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ในสัปดาห์นี้เนี่ยจุดเน้นให้เรามองเห็นถึงความเป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพูดถึงความเป็นผู้นำนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าข่าวสารนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้รับผิดชอบผู้อาวุโส จริงๆแล้วเนื้อหาในข่าวสารนี้นะครับเหมาะสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับเพราะว่า ในความเป็นจริงแล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะบอกว่าท่าน ไม่ได้เป็นผู้นำ ท่านอาจจะเป็นผู้ตาม แต่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นำเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งท่านก็อาจจะเป็นผู้นำก็ได้โอ้พระเยซูพระเจ้าเนี่ยก็อาจจะใช้พวกท่านก็ได้จริงๆวันนี้เนี่ยพระเจ้าสามารถใช้พวกเราทุกคน แต่ว่าถึงแม้ว่าในวันนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเราอยู่ในผู้ตามเราติดตาม ก็เป็นข่าวสารที่สำคัญซึ่งกัน เช่นกันเพราะว่าข่าวสารนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเหลือเราเนี่ยให้เราสามารถแยกแยะ ว่าเราอยู่ในการปฏิบัติอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วหรือไม่หรือว่าเรากำลังเดินผิดทางอยู่โอ้พระเยซูก็ขอให้ข่าวสารนี้เนี่ยสามารถมาช่วยเหลือแล้วก็ฉายส่องเรา ในเลขโรมันที่1นะครับพูดถึง ในแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าและในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ความเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับศักยภาพฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่ความเป็นผู้นำอย่างเป็นทางการถาวรหรือในระบบองค์กรหรือในระบบชนชั้นทางศาสนาอาเมนพี่น้องทั้งหลาย ในเลขโรมันบอกว่า ความเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับศักยภาพฝ่ายวิญญาณ ซึ่งตรงข้ามกับ ทัศนคติ ของ มนุษย์หรือว่าธรรมชาติเรื่องราวของมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยในสายพระเนตรหรือว่าในทัศนคติขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ความเป็นผู้นำของพระองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกับทัศนคติอย่างเรา อย่างในเลขโรมันในเลขอาหรับิกที่1นะครับ ในมุมมองของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยความเป็นผู้นำเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่นำพาจะต้องเป็นผู้ที่ สั่งการแต่ว่า ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยความเป็นผู้นำเนี่ยก็คือเราจะต้อง เป็นทาสโอ้พระเยซู ยกตัวอย่างเช่นในมัทธิวบทที่20ข้อที่25ถึง28นะครับ ข้อ25บอกว่าพระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้ อยู่ว่าผู้ปกครองของพวกต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายอยู่เหนือพวกเขา และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ใช้อำนาจเหนือพวกเขา ข้อ26แต่ในพวกท่านอย่าได้เป็นเช่นนั้นในพวกท่านอย่าได้เป็นเช่นนั้นถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ปรนนิบัติท่านทั้งหลายข้อ27ถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นเอกเป็นต้นผู้นั้นจะต้องเป็นทาสของพวกท่าน ข้อ28เหมือนดังบุตรมนุษย์มิได้ มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อปรนนิบัติเขาและเพื่อประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่ แก่คนเป็นอันมาก โอ้พระเยซูพี่น้องทั้งหลายวันนี้เนี่ย พี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูของเราเนี่ย มีความเป็นผู้นำเนี่ยอย่างแท้จริงพระองค์เนี่ย ในทัศนคติของพระองค์เนี่ยการเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นผู้ที่ สั่งสอนหรือใช้อำนาจควบคุมคนอื่นแต่ว่าการเป็นผู้นำเนี่ยก็คือจะต้องมาเป็นทาสก็คือต้องมาเป็นผู้ที่ปฏิบัติผู้อื่นนั่นเอง ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยความเป็นผู้นำเนี่ย ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้นำโดยการเติบโตในชีวิต พระเยซูมีเพียงผู้ที่เติบโตในชีวิตเท่านั้นจึงจะมีศักยภาพฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเมื่อท่านเติบโตในชีวิต ท่านก็จะรู้จักกับพระเจ้ามากท่านก็จะประสบการณ์กับพระเจ้ามากท่านก็จะมีศักยภาพฝ่ายวิญญาณมาก ใน1เปโตรบทที่5ข้อ1บอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้า ขอวอนผู้อาวุโสท่ามกลางท่านทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้อาวุโสร่วมกับท่านคนหนึ่งตรงนี้เปโตรพูดนะครับและเป็นพยานบุคคลถึงการทนทุกข์ของพระคริสต์และเป็นผู้ที่รับส่วนในสง่าราศีที่จะมาปรากฏในอนาคตด้วยเปโตรบอกว่า จงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางท่านดูแลเขาทั้งหลาย ตามพระเจ้าไม่ใช่ด้วยฝืนใจทำแต่ทำด้วยความเต็มใจไม่ใช่ความเห็นแก่ประโยชน์อันต่ำช้าแต่ด้วยใจร้อนลงและข้อ3บอกว่า และไม่ใช่เป็นเจ้านายที่ใช้อำนาจอยู่เหนือทรัพย์สมบัติที่ทรงมอบหมายแก่ท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้นโอ้พระเยซูพี่น้องทั้งหลายในตรงนี้เนี่ยให้เรามองเห็นว่า ฝูงแกะหรือพี่น้องทั้งหลายที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็คือเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยในการดูแลนี้เนี่ยพระเจ้าให้ดูแลยังไงก็คือว่าให้ดูแลตามอย่างพระเจ้าไม่ใช่ด้วยฝืนใจทำพี่น้องถ้าเราจะดูแลฝูงแกะของพระเจ้าถ้าเราจะเป็นผู้ที่นำพาที่จะดูแลฝูงแกะของพระองค์ ตามอย่างพระเจ้าเราจะต้องมีชีวิตที่เติบโตแน่นอนเพราะถ้าเราไม่สามารถมีชีวิตที่เติบโตเรายังเป็นเด็กอยู่เราก็จะไม่สามารถรู้จักพระเจ้าเราก็ไม่สามารถดูแลฝูงแกะทั้งหลายหรือว่าบรรดาผู้ติดตามเนี่ยตามอย่างพระเจ้าได้ ในทัศนคติ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ความเป็นผู้นำจะต้อง เป็นผู้ที่เติบโตและก็สุกงอมในชีวิต สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยในเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องไม่มีระบบหรือชนชั้นต่างๆเนี่ยมาควบคุมซึ่งในที่นี้เนี่ย ให้เรามองเห็นว่าจริงๆเนี่ยเราทั้งหลายเนี่ยเป็นพระกายของพระคริสต์เราทุกคนเนี่ยล้วนมีการใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะทุกส่วนเนี่ยสามารถมีการใช้งานและก็มีการนำพาเนี่ยโดยตรงจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราเป็นอวัยวะอยู่ในพระกายของพระองค์เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเลือดไหลเวียนพระวิญญาณนั้นเนี่ยก็ไหลเวียนอยู่ในอวัยวะในพระกายของพระองค์ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจหรือใช้ระบบองค์กรเนี่ยมาควบคุมถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบชนชั้นต่างๆเนี่ยมาควบคุมเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเกรงว่านี่ ไม่ใช่ เป็นลักษณะของความเป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสมซึ่งอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าการนำเช่นนี้เนี่ยไม่สามารถนำมาซึ่งการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์ แล้วก็ ในเรื่องความเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับศักยภาพฝ่ายวิญญาณนั้น ยังมีเรื่องของอำนาจ มนุษย์ฝ่ายธรรมชาติของเราเนี่ยเราก็จะมองว่า ในการนำพาเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของอำนาจเรื่องของการที่ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยติดตาม ดังนั้นเราจะมองเห็นว่าผู้นำเนี่ยในพันธสัญญาใหม่เหล่าอัครทูตทั้งหลายเนี่ยเขาจะเป็นอัครทูตที่เป็นอำนาจฝ่ายวิญญาณ และอำนาจนี้มีอยู่ในการปฏิบัติแห่งพระคำของพวกเขา ไม่ใช่กฎไม่ใช่ข้อเรียกร้องไม่ใช่บทลงโทษแต่ว่าเป็นการปฏิบัติแห่งพระคำของพวกเขาในที่นี้เนี่ยหมายความว่ายังไงครับพี่น้องจริงๆแล้วเนี่ยในการปกครองนี้เนี่ยเราอาจจะในฝ่ายโลกนะครับหรือว่าในองค์กรต่างๆอาจจะใช้วิธีใช้กฎระเบียบเนี่ยมาปกครองแต่ว่า ในความเป็นผู้นำในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถใช้กฎระเบียบต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มาดำเนินการมาปกครองมาบังคับพลไพร่ของพระเจ้าแต่อำนาจนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ขออภัยนะครับแต่อำนาจนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพระคำของพระเจ้าถ้าเขามีพระคำของพระเจ้าเขามีประสบการณ์ กับพระเจ้าพระคำเหล่านั้นเนี่ยก็จะคอยบังคับบัญชาหรือว่าเป็นการนำพาหรือว่าเป็นการปกครองให้กับ ฝูงแกะทั้งหลายโอ้พระเยซูขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ดังนั้นเนี่ยคริสตจักรทั้งหลาย จะต้อง ติดตามอัครทูตเพราะเหล่าอัครทูตมีคำสอนแห่งพันธสัญญาใหม่ ถ้าไม่มีคำสอนแห่งพันธสัญญาใหม่ เราก็ ไม่ควรที่จะไปติดตามนะครับพี่น้องถ้าใช้กฎระเบียบต่างๆมาบังคับ โอ้พระเยซูขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าแล้วเราในมุมมองของพระเจ้าเนี่ยให้เรามองเห็นอีกว่าผู้นำที่แท้จริงนั้นเนี่ยมีเพียงผู้เดียวนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราวันนี้เนี่ยถ้าเรามีผู้นำเนี่ยหลายคน มันก็จะนำไปซึ่งความแตกแยกแต่ว่าในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นำแท้เนี่ยมีเพียงผู้เดียวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอาเมนเพราะว่าวันนี้เนี่ยพระเจ้ามีองค์เดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าเดียวพระวิญญาณนั้นก็ล้วนมีเพียงหนึ่งเดียว สรรเสริญขอบคุณพระองค์ พี่น้องทั้งหลาย แล้วยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่า ในเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ย ในมุมมองขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราไม่ได้ดูที่ตัวของบรรดาผู้ที่ปฏิบัตินะฮะไม่ได้ดูที่ตัวผู้นำ ตัวของบรรดาผู้นำที่อยู่ในการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่แต่ว่าเราดูคำสอน ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ดังนั้นเนี่ยในการติดตามเนี่ยเราไม่ใช่ติดตามตัวบุคคลแต่ว่าเราจำเป็นต้องติดตามคำสอนที่อยู่ในภาคปฏิบัติของ พันธสัญญาใหม่นั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าอันนี้นะครับก็คือเป็นเลขโรมันที่1ความเป็นผู้นำขึ้นอยู่กับศักยภาพฝ่ายวิญญาณ ก็สรุปง่ายๆนะครับพี่น้องในเลขโรมันที่1เนี่ยก็คือความผู้ที่จะเป็นผู้นำหรือว่ามีความเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีศักยภาพฝ่ายวิญญาณที่ สูงจะต้องมีการเติบโตนั่นหมายความว่าเขาพื้นฐานเขาต้องเป็นผู้ที่เชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอันที่สองเนี่ยเขาจะต้องมีความเป็นผู้ที่ปฏิบัติรับใช้ก็คือมีความเป็นทาสแล้วเขาจะต้องมีความเติบโตในชีวิตเขาจึงสามารถหล่อเลี้ยงหรือว่านำพาฝูงแกะหรือว่าผู้คนได้แล้วไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้จักอำนาจฝ่ายวิญญาณว่าไม่ใช่การขู่เข็มหรือบังคับหรือกฎระเบียบแต่ว่าเป็นการนำพระคำของพระเจ้าเนี่ยไปเลี้ยงดูหล่อเลี้ยงเขา เป็นเหมือนกับกฎพระวิญญาณแห่งชีวิตขอบคุณพระเจ้าและยังต้องมองเห็นว่า ผู้นำที่แท้จริงเนี่ยก็มีเพียงผู้เดียวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าอันนี้เนี่ยเมื่อเรามองเห็นถึง ความเป็นผู้นำในทัศนคติของพระเจ้าซึ่ง ความเป็นผู้นำที่ได้กล่าวไว้ในเลขโรมันที่1เนี่ย เป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสมที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่น้องเพื่อจะสำเร็จ ถึงพระประสงค์ของพระเจ้า แผนการบริหารของพระเจ้าเนี่ยเรายังคงต้องมีนิมิตที่มากำกับแล้วก็ควบคุม ซึ่งถูกเปิดเผยอยู่ในเลขโรมันที่2เลขโรมันที่2เนี่ยกล่าวว่าความเป็นผู้นำที่อยู่ในการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ คือความเป็นผู้นำของนิมิตแห่งแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าซึ่งเป็นนิมิตที่คอยควบคุม ไม่ใช่ความเป็นผู้นำของบุคคลที่คอยควบคุมอัครทูตเปาโลชี้แจงว่า ข้าพเจ้ามิได้ขัดขืน นิมิตจากสวรรค์นั้น อัครทูตเปาโลเนี่ยเป็น แบบอย่างของเราท่านเนี่ยสามารถนำพาผู้คนเนี่ยมากมายในหลายเมืองเพราะว่าเขาไม่ได้ขัดขืนนิมิตที่มาจากสวรรค์นั้น พี่น้องทั้งหลายดังนั้นเนี่ยเมื่อ เราเนี่ยอาจจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือว่าเป็นผู้ที่นำพาอยู่ในคริสตจักร สิ่งที่สำคัญน่ะเราจะต้องมีนิมิต ที่คอยควบคุมและก็บังคับบัญชาเราเหมือนกับเปาโลเนี่ยที่เขาไม่ได้ขัดขืนนิมิตที่มาจากสวรรค์นั้นเราจำเป็นต้องมองเห็นว่าแล้วนิมิตนั้นเนี่ยคืออะไร นิมิตนั้นเนี่ยในเลขอาราบิกที่1ก็คือ นิมิตแห่งแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าซึ่งนิมิตเนี่ยได้ถูกเปิดเผยผ่านเหล่าอัครทูต มาแต่ว่านิมิตนี้เนี่ยได้สูญเสียไปแล้วพี่น้องทั้งหลายวันนี้เนี่ยเราก็ต้องฟื้นฟูครับฟื้นฟู สิ่งนี้เนี่ยกลับมาแล้วนิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าเนี่ยคืออะไรนิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าก็คือ การบริหารปกครองในครัวเรือนของพระองค์ที่มีเพื่อแจกจ่ายตัวของพระองค์เองที่อยู่ในพระคริสต์เข้าสู่พลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ เพื่อพระองค์จะทรงมีบ้าน เพื่อมาสำแดงตัวของพระองค์เองและบ้านนี้ก็คือคริสตจักรซึ่งก็คือพระกายของพระคริสต์ นิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า ต้องมีการแจกจ่ายตัวของพระองค์เองเป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย นิมิตนี้เนี่ยจะตั้งคอย กำกับควบคุมบังคับบัญชาเรา ถ้าเราไม่มีนิมิตนี้เนี่ยการปฏิบัติของเหล่าผู้นำทั้งหลายเนี่ยก็จะปฏิบัติเนี่ยไปคนละทิศคนละทางก็ไม่สามารถก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ได้ก็ไม่สามารถมีความเป็นหนึ่งได้โอ้พระเยซูดังนั้นเนี่ยนิมิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูเพราะว่าพลไพร่ของพระเจ้า ได้กระจัดกระจายไปสูญเสียไปซึ่งนิมิตของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าเราดูนะเฮมยาหรือว่าเอสราเนี่ยเขาอาจจะมีคุณนะเฮมยาเนี่ยเป็นผู้ที่ลุกหน้าเอสราเป็นผู้ที่รู้จักพระคำของพระเจ้าแต่ว่าในการปฏิบัติของเขาเนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้นิมิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงวันนี้เนี่ยในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เหมือนกันถ้าเราต้องการให้คริสตจักรเนี่ยถูกฟื้นฟูขึ้นมาความเป็นหนึ่งเนี่ยสามารถถูกก่อสร้างขึ้นมาได้ในท่ามกลางพลไพร่ทั้งหลายเนี่ยเราจำต้องถูก กำกับโดยนิมิตนี้และจำต้องถูกฟื้นฟูขึ้นมาโอ้พระเยซูดังนั้นเนี่ยเราต้องมาพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูฟื้นฟูเราฟื้นฟูอะไรการฟื้นฟูคืออะไรฟื้นฟูหมายถึงการฟื้นสภาพกลับไปสู่ สภาพการที่ปกติ หลังจากมีความเสียหายหรือการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วการฟื้นฟูหมายถึงการกลับสู่จุดมุ่งหมายและมาตรฐานดั้งเดิมของพระเจ้าดังที่เปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นไปตามความคืบหน้าในปัจจุบันของการฟื้นฟูแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายหลายอย่างได้สูญเสียไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องฟื้นฟูกลับมาฟื้นฟูกลับไปดังมาตรฐานเดิมของพระเจ้าแล้วมาตรฐานนั้นอยู่ที่ไหนมาตรฐานนั้นก็อยู่ในพระคัมภีร์นั่นเองแม้แต่ความเป็นผู้นำที่เหมาะสมและถูกต้องเนี่ยพี่น้องก็ถูกเปิดเผยอยู่ในพระคัมภีร์เหมือนกันโอ้พระเยซูพี่น้องแล้วอย่างแรกที่เราจะต้องฟื้นฟูเนี่ยคือฟื้นฟูอะไรหนึ่งเราจะต้องฟื้นฟูพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเป็นความเที่ยงแท้เป็นชีวิตและเป็นทุกสิ่งในการปฏิบัติของเราโอ้ในการปฏิบัติของเรา ในการปฏิบัติของเราทั้งหลายเนี่ยเราจะต้องให้พระองค์เนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็นความเที่ยงแท้เป็นชีวิตและก็เป็นทุกสิ่งของเราไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยเรายังต้องฟื้นฟูอะไรเรายังต้องฟื้นฟูพระกายของพระคริสต์ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังต้องฟื้นฟูอะไรเรายังต้องฟื้นฟูการใช้งานของทุกๆอวัยวะในพระกายของพระองค์ อาเมนพี่น้องทั้งหลาย เราจำเป็นต้องฟื้นฟูการใช้งานในทุกๆอวัยวะในพระกายของพระองค์เนี่ยอย่างแท้จริง แล้วหลังจากนั้นนี้เนี่ยเราต้องมองเห็นว่านิมิตนี้เนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนในตัวเราทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นนิมิตที่ควบคุมการดำเนินชีวิตการงานและการกระทำกิจทั้งปวงของเรา พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เนี่ยเรารักองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เรา ต้องการให้พระองค์เนี่ยกลับมาอาเมน ดังนั้นเนี่ยในการปฏิบัติในการนำพาของเราเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้ การปกครองและการควบคุมของนิมิตแห่งยุคสมัยหรือว่านิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าซึ่ง เราจะต้องฟื้นฟู ความเป็นหนึ่งแห่งพระกายของพระคริสต์เราจะต้องฟื้นฟูการใช้งานในอวัยวะแห่งพระกายต่างๆเนี่ยขึ้นมาโอ้พระเยซู เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีนิมิตนี้เนี่ยในการทำงานหรือว่าในการเคลื่อนไหวต่างๆเราก็ต้องถูกควบคุมโดยนิมิตอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับเปาโลเขาไม่ได้ขัดขืนนิมิตที่มาจากสวรรค์นั้น โอ้พระเยซูวันนี้เนี่ยในการดำเนินชีวิตคริสตจักรในการปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจำเป็นต้องถามว่าเราเนี่ยมีนิมิตเนี่ยคอยกำกับและก็ควบคุมเราอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราเป็นแค่ผู้ที่รักพระเจ้าและเราปฏิบัติไปวันๆจริงๆพี่น้องที่รักทั้งหลายผู้ที่รักพระเจ้าเนี่ยก็สามารถก่อการแตกแยกได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีนิมิตที่คอยกำกับดูแลยิ่งคนที่เป็นผู้นำพานะครับที่พระเจ้าเนี่ยมอบฝูงแกะเนี่ยหรือว่าลูกแกะมากมายอยู่ในมือของเขาเนี่ยจะต้องในการปฏิบัติของเขาอ่ะจะต้องถูกควบคุมโดยนิมิตนี้อย่างแท้จริงเพราะว่าถ้าไม่มีนิมิตนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็เตลิดไปโอ้พระเยซูดังนั้นการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราก็ต้องฟื้นฟู อยู่ภายใต้นิมิตที่คอยกำกับนี่เองสรรเสริญขอบคุณพระองค์ โอ้พระเยซูสุดท้ายนะครับพี่น้องเราก็ต้องมาดูในเลขโรมันที่3นะครับ ประเด็นสำคัญที่เป็นศูนย์กลาง ของหนังสือเอสราและนะเฮมยาซึ่งเป็นหนังสือแห่งการฟื้นฟูคือความเป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสมเราจะสามารถมองเห็นได้ว่า เอสราและนะเฮมยาเนี่ยเป็นผู้ที่ ถูกต้องและเหมาะสมคือเขามีความเป็นผู้นำที่ถูกต้องและเหมาะสมอย่างแท้จริง เราดูได้จากอะไรนะครับพี่น้องเราดูได้จากว่าในพันธสัญญาเดิมนี้เนี่ยเมื่อชาวอิสราเอลอยู่ภายใต้ ความเป็นผู้นำของคนที่สัตย์ซื่อ ก็คือนะเฮมยากับเอสรา พวกเขาจึงถูกก่อรูปใหม่เพื่อจะเป็นพยานของพระเจ้าเป็นการสำแดงของพระเจ้า บนแผ่นดินโลก พลไพร่ที่แตกต่าง เป็นพลไพร่ที่แตกต่างกับชนชาติที่เป็นพวกต่างชาติโอ้พระเยซูพี่น้องวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านะเฮมยากับเอสรานะเฮมยา มีเป็นผู้ที่มีลุกหน้ามีความลุกหน้าเอสราเป็นผู้ที่ มีพระคำของพระเจ้าเขาสองคนเนี่ยร่วมประสานกันอยู่ภายใต้ นิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อเมื่อเขาสัตย์ซื่อผลลัพธ์คืออะไรผลลัพธ์ก็คือทำให้พลไพร่เนี่ยก็คือถูก ก่อสร้างขึ้นมาถูกก่อสร้างเมืองเนี่ยถูกก่อสร้างขึ้นมากำแพงเนี่ยถูกก่อสร้างขึ้นมานั่นก็คือ อาณาจักรของพวกเนี่ยถูกก่อสร้างขึ้นมาวันนี้ก็เช่นเดียวกันในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราก็กำลังฟื้นฟูกลับไปในสิ่งที่เดิมๆดังนั้นเอสราและนะเฮมยาเนี่ยก็คือเป็นแบบอย่างของเราอย่างแท้จริงแล้วเราสามารถมองเห็นได้จากนะเฮมยาจริงๆนะเฮมยาเป็นผู้นำมีความเก่งกาจสามารถแต่ว่าเขาอะ รู้ว่าเขาไม่สามารถทำให้ พลไพร่ของพระเจ้าเนี่ยถูกก่อรูปใหม่ได้ คือยังไงก็คือว่า พลไพร่เนี่ยหลังจากที่ตกไปอยู่ในบาบิโลนนานหลังจากที่กลับมาสู่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเขายังมีการก่อรูปเก่าๆอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้พลไพร่เนี่ย มีการก่อรูปใหม่สิ่งที่จะทำให้เกิดการก่อรูปใหม่ในพลไพร่ของพระเจ้าได้นั้นเนี่ยก็จะต้องอาศัย พระคำของพระเจ้าอาเมนแต่ว่านะเฮมยาเขารู้ว่าเขาไม่ได้ชำนาญในพระคำของพระเจ้าเขาก็เลยไปเชิญเอสราเนี่ยมาเป็นผู้ร่วมประสานมาเป็นผู้ที่พูดพระคำของพระเจ้าและ นะเฮมยาเอสราเขาก็ยินดีที่จะมาร่วมประสานผลลัพธ์นี้เนี่ยก็จะทำให้ พลไพร่ ของชาวอิสราเอลเนี่ยก็คือถูกก่อรูปเนี่ยขึ้นมาใหม่โอ้พลไพร่ของพระเจ้าเนี่ยถูกก่อรูปขึ้นมาใหม่โอ้พระเยซูดังนั้นเนี่ย เราจะมองเห็นเนี่ย นะเฮมยาเนี่ย จริงๆเนี่ยเขามีการเติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงเขาเป็นผู้นำแต่เขาก็ยังยินดีที่จะเชิญเอสราเนี่ยเข้ามาร่วมประสานซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยเป็นไปตามหลักการอันศักดิ์สิทธิ์เลยพี่น้องเพราะว่า ในที่นี้บอกว่าตามหลักการอันศักดิ์สิทธิ์นั้นการเป็นตัวแทนของพระกายอย่างถูกต้องย่อมกระทำโดยผู้ที่เป็นผู้ร่วมประสานกับผู้อื่นอย่างแท้จริงอาเมนส่วนใหญ่นะครับพี่น้องจะมองเห็นว่าเวลาพระเจ้าใช้เนี่ยพระเจ้าไม่ได้ใช้คนหนึ่ง พระเจ้าใช้เปาโลก็จะมีนาลบาลาไปด้วยพระเจ้าในวันนี้ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่มีผู้นำที่จะถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นองค์กรหรือว่าจะไม่มีขออภัยนะครับจะไม่มีผู้นำที่แต่งตั้งมาว่าคนนี้เป็นผู้นำ3 ปี4 ปี5 ปีแต่ว่าความเป็นผู้นำนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ สภาพการฝ่ายวิญญาณหรือว่าศักยภาพฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงและความเป็นผู้นำนี้เนี่ยก็จะมาจากการร่วมประสานที่อยู่ในพระกายของพระองค์ไม่ใช่พี่น้องแค่1 คน2 คน3 คนแต่ว่าเป็นพี่น้องที่อยู่ ในพระกายของพระองค์เนี่ยมาร่วมประสาน อยู่ภายใต้ นิมิตแห่งแผนการบริหารของพระองค์ถ้าเรามาร่วมประสานกันแต่เราไม่ได้ถูกจำกัดหรือกำกับโดยนิมิตแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า เราก็จะ มีการนำพาพลไพร่ของพระองค์เนี่ยไปคนละทิศคนละทางก็ไม่สามารถสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้าไม่สามารถก่อรูปขึ้นมาเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ได้โอ้พระเยซูขอบคุณพระเจ้า ในที่นี้เนี่ยข้าพเจ้าขออ่านประโยค ในเลขอาราบิกที่5นะครับสุดท้ายเนี่ย พี่น้องเขาได้เขียนเอาไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นว่า พระองค์ทรงเตรียมพี่น้องชายเป็นจำนวนมากที่จะปฏิบัติในฐานะ ผู้ที่ร่วมเป็นทาสด้วยกันกับข้าพเจ้าในแนวทางแห่งการผสมผสาน ข้าพเจ้ารู้สึกว่านี่คือการจัดเตรียมแห่งอำนาจสิทธิขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อพระกายของพระองค์ และเป็นหนทางที่ทันต่อยุคสมัยในการทำให้การปฏิบัติของพระองค์สำเร็จเป็นจริงอาเมนพี่น้องทั้งหลาย การปฏิบัตินั้น เราจะต้องมีเพื่อนร่วมประสานเราไม่สามารถ ปฏิบัติคนเดียวแล้วก็โดดเดี่ยวได้โอ้พระเยซูสรรเสริญขอบคุณพระองค์ข่าวสารนี้เนี่ยจริงๆอุดมสมบูรณ์มากนะครับพี่น้องแล้วก็ฉายส่อง เรามากเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ย เรื่องของความเป็นผู้นำ เรามีผู้นำเนี่ยที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะไม่สามารถนำมาซึ่งการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เนี่ยก็จะเสด็จมาล่าช้าลงเพราะฉะนั้นข่าวสารตรงนี้เนี่ย มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปทบทวนแล้วก็ดูในพระคัมภีร์อ้างอิงซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากๆในหลายจุดนะครับ พี่น้องทั้งหลาย เราอะจำเป็นต้องใส่ใจต่อเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ใจต่อเรื่องนี้ ในทุกๆเรื่องในการสู้รบฝ่ายวิญญาณ จะต้องมีผู้นำครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าความเป็นผู้นำหรือผู้นำของเราอะผิดก็จะทำให้เราหลงทางหรือเราพูดในเรื่องของ การบริหารประเทศหรือว่า ผู้นำที่ถูกต้องในเรื่องขององค์กรธุรกิจหรือผู้นำที่ถูกต้องในเรื่องของการทหาร ซึ่งผู้นำต่างๆนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราติดตามผู้นำที่ผิดก็คือเสียหายมากนะครับแต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้า พระคำได้มาถึงเราแล้วซึ่งก็คือถูกเปิดเผยในเอสราและนะเฮมยา เปิดเผยให้เราชัดเจนแล้วเพราะในเวลานั้นเนี่ยพลไพร่เนี่ยกระจัดกระจายมีเอสราและนะเฮมยาเนี่ยเขามาเป็นผู้นำในการร่วมประสานซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็ถูกเปิดเผยไว้แล้วอย่างชัดเจนก็คือไม่ได้เน้นตามธรรมชาติตามสายตาหรือตามสิ่งที่เราคิดเพราะว่าผู้นำในลักษณะนั้นผู้นำ ในฝ่ายธรรมชาติของเราเนี่ยมันเป็นการนำพาในเรื่องของฝ่ายโลกแต่การนำพาเนี่ยในเรื่องฝ่ายวิญญาณในเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเรื่องของการที่จะให้พระองค์เสด็จกลับมาในเรื่องของความเป็นหนึ่งในเรื่องของแผนการบริหารของพระองค์ถ้าจะให้สำเร็จลุล่วงได้เนี่ยต้องตามอย่างพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงพี่น้องทั้งหลายผมก็ขอกลับมาวนสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเรา ความเป็นผู้นำเนี่ย ต้องไม่ใช่ตามความคิดธรรมชาติแต่ต้องตามอย่างพระเจ้าผู้ที่จะเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นทาสในการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นผู้ที่จะเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีการเติบโตในชีวิตผู้ที่จะเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องใช้อำนาจ ในทางที่ถูกต้องซึ่งอำนาจนี้เนี่ยไม่ได้มาจากกฎระเบียบหรือสิ่งที่เป็นทางภายนอกของเขาแต่มาจากการปฏิบัติแห่งพระคำของเขาเมื่อเขามีพระคำของพระเจ้าเขาก็จะสามารถมีอำนาจในการสั่งสอนในการเตือนสติในการตักเตือนได้โอ้พระเยซูขอบคุณและสรรเสริญพระองค์และเราจะต้องมองเห็นอีกว่าผู้นำที่แท้จริงนี้เนี่ย ไม่ใช่คนแต่ว่าเป็นคือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงแต่จะมีผู้แทนของผู้แทนอำนาจของพระองค์ก็คือเหล่าผู้อาวุโสอัครทูตผู้รับผิดชอบทั้งหลายซึ่ง ตัวแทนอำนาจของพระเจ้าเหล่านี้เนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรืออยู่ภายใต้กำกับดูแลของนิมิตที่มีเพียงหนึ่งเดียวแห่งแผนการบริหารของพระเจ้านั้นและนิมิตนี้คืออะไรนิมิตนี้ก็คือ การแจกจ่ายตัวของพระองค์เองเนี่ยเข้าสู่พลไพร่ที่พระองค์เลือกสรรจนสุดท้ายเนี่ยสามารถสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ โอ้พระเยซูวันนี้ถ้าเราจะเป็นผู้ที่นำพาเราก็จะต้องมีนิมิตคอยกำกับและก็ควบคุมอย่างแท้จริงถ้าเราไม่มีนิมิต ที่ไหนไม่มีนิมิตประชาชนที่นั่นก็เตลิดไปพระกายของพระองค์เนี่ยก็ไม่สามารถก่อสร้างขึ้นมาได้ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์พี่น้องวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราทั้งหลายเนี่ยจะเป็นผู้ปฏิบัติผู้รับผิดชอบเป็นพี่น้องทั่วไป แน่นอนว่าวันนี้เราอาจจะไม่ใช่ผู้ที่นำพาเราอาจจะเป็นผู้ที่ติดตามไม่ว่าวันหนึ่งพระเจ้าก็อาจจะให้เรามาเป็นผู้ที่นำพาก็ได้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะผู้ที่นำพาหรือว่าผู้ที่ติดตามเราต้องใส่ใจต่อพระคำในเรื่องนี้ให้ดีนะครับพี่น้องเพราะจะมีผลว่าเราจะกลายเป็นผู้มีชัยชนะหรือว่าผู้พ่ายแพ้และก็จะส่งผลต่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าอาเมนขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา